มะระ
มะระ
ขี้นก
ขี้นก
ก้านคูณ
ก้านคูณ
ยอดผัก
ยอดผัก
ติ้ว
ติ้ว
ตุ๋นไข่
ตุ๋นไข่
กินข้าว สวยจังเลย
สวยจริงๆวะสวยจริงๆลูกพ่อ
เป็นสาว
ระวังข้างล่างนะลูกนะ
โอ้ยหนูใส่อันนั้นบ็อกเซอร์อยู่ ป่นปลาแห้งอาหารโปรดแม่
อืม
อืมอาหารโปรดของแม่ พ่อเตรียมน้ำไว้ให้ลูกเลย มันไม่หรอก
อันนี้อร่อยไม่รู้ กินพอคือข้อมันได้หรอก
อืมแซ่บมากเลยค่ะ อืม เกือบไฟไม่หมด อืม กินไหมผัก อืม ผักนะ มันอร่อยนะคะลูก เอาไหม
อืมขอบคุณแซ่บ มันคือยัง คุณแบบที่ยังกรอบแต่มันก็ผ่านที่ยังกรอบ
ขอบคุณ เอาแล้วระบบขับถ่ายลำบาก
อืม ตามเจ้าระบบขับถ่ายลำบากต้องกินอันนี้อ่ะ ตอบโจทย์เลย อย่าขึ้น
ดูอะไรอ่ะ
อยู่พี่แดงน้อย
อืม
เฮสเซ่มัน
เอามากินหมดแค่
อืม
แซ่บป่ะ อร่อย อร่อยจังเลย อร่อยจังเลย อ่ะสวยจังเลย สวยเปล่า อืมคอคอเป็นอะไรอ่ะ อ่ะอิ่มแล้วเหรออิ่มแล้วสวัสดีค่ะก่อน
บ๊ายบายก่อน
สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะยกมือไหว้ก่อนสิ
สวัสดีค่ะก่อนเร็ว
เออ
เดี๋ยวค่อยได้เล่นมือถือนะ
ใช่
พ่อถึงจะให้เล่น
เละเละเละไม่ไม่ไม่ อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ะ
เนี่ย
กินแบบนี้อ่ะ อืม
บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย
ฟันทำซะละ
เออด่าลง
โอ๊ย
อ๋อแปดนาที